เอาขอกราบสวัสดีท่านผู้ชม ทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft นะครับผม ก็เดี๋ยวก่อนนะ ก่อนนะ ฝนตกแล้วนี่ อือฮึ เดี๋ยวเดี๋ยว เออ นั่นแหละ มาอีกลูกหนึ่ง ลูกหนึ่ง อีกลูกหนึ่ง โอเคครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft นะครับผม เอาชีวิตรอดสัตว์แปลก อี พี ที่ ประมาณ อี พี ที่สามแล้วหรือเปล่า เอ้ย อี พี จำ อี พี ไม่ได้ อี พี ที่ห้าหรือ อี พี ก็ที่หกไม่ก็ อี พี ที่เจ็ดเนี่ยแหละ โอเค ได้ คือบ้านไม่ทำไม่เสร็จสักที เออ เออ แพะมาจากไหนเนี่ย สวัสดีครับ แพะ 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 ร้องเลยแพะ เสียงเหมือนลามะมาก เฮ้ย จริงๆด้วย เอ้ย โคตรลามะ ลามะ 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 อู้ ดอกหนัง ดอกหนังมาสองนะครับ ก็ดีเหมือนกัน ตก เธอเคลียร์ ขอพรจากพระเจ้า เมื่อกี้เห็น creeper ใช่ไหม ไม่ใช่ โอเค โชคดีไป โอเคครับ จากที่เล่นนอกรอบไป ผมก็ได้ทำการ สร้างหลังคา สร้างหลังคา แต่ก็สร้าง ยังไม่เสร็จนะครับ แล้วทีนี้ก็จะมาสร้างใหม่นะ ไปสร้างต่อนะครับ โอเค โอเค มา ก็ ปึ๊บ มาทำต่อ ปึ๊บ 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 ไม่พอแน่นอน ปึ๊บ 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 เนี่ย อะไร ปึ๊บ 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 โอเคละ ชั้นที่สองปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ใช้ดินเพราะมันเป็นทรัพยากร จึ๊บ โอเคแล้วก็ แล้วก็ปึ๊บ โอเคแล้วก็ ตรงนี้ หาเราต้องหา อืม มาเลยนะ โอเค เรามาเอาดิสเลต น้ำดิสเลตแล้ว นี่มันคือสโตนฮัตเตอร์ คนละอันกัน โอ้ ดูสิ อ่าอัน นี้ใช่ไหม โอเคพอละ น่าจะพอนะคะ อู้ นี่ลูกๆนี่ โอเค โอเค ไหนดูสิ อ้าวอ้าว ปึ๊บแก๊สไปกี่นาทีสี่นาทีละโอเคมาอู้ต้นใหญ่ โอเคไหนดูซิ แล้วก็ อืม ปึ๊บ จึ๊บจึ๊บ ปึ๊บ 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 ปึ๊บปึ๊บโอ้ ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ โอ้โห เอ่อ อืมคุณที่ขุดแล้วแล้วปึ๊บนั่นแหละอย่างนั้นอย่างนั้น แล้วก็ปึ๊บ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 โอเคครับมาต่อ ชั้นที่สองกันดีกว่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ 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 ขาดอีกเกียน หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ขาดสามอัน ปัก โอเค เอาเร็ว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  ตรงนี้จะกลายเป็นเหมืองนะครับนี่ เดี๋ยว เดี๋ยวต้องขุดรูตรงนู้น แล้วก็เชื่อมต่อจากบ้าน มาที่นี่
ซึ่งพูดถึงการร่วมแรงร่วมใจแก้ปัญหานะคะโอ้โหเป็นข่าวเลยนะคะ หลังจากที่พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณท่านรักษาการนายกต่อสายตรงผู้ว่ากทม
เท่าไหร่หนึ่งสองสาม
นะคะ
สามหรือสี่อะ
แล้วนะคะคุณชัชชาติ
สามหรือสี่
จุดที่คน
ไง เนี่ย
เรือ
คุยกันไง
การระบายน้ำของกทมกับ
โอเคสามหรือสี่ว่ะ
ฐานเรือ
ไม่อยากขาดแล้วก็ไม่อยากเหลือเลย
กระสอบทรายแล้วก็วาง
ไม่รู้จะเอาทำอะไร
น้ำเจ้าพระยาคุณชัชชาบอกว่าตรงนี้
ที่ขาดแล้วก็ที่เหลือ เสียงแมงมุมอยู่แถวๆนี้แต่ก็ไม่มี
อธิบายว่าทำไมต ไปขุดให้เป็นฐานเรือ
ปึ๊บปึ๊บ
ก็คือตรงท้องเรือไงคะเขาเว้นเอาไว้เพื่อให้เรือ
จึ๊บ เนี่ยเสียงแมงมุม
ได้มันติดแบบเป็นเขื่อนเป็นโครงสร้างกั้น
อะไรว่า
นะคะก็เลยกลายเป็นจุดตอนหล่อจุดหนึ่งนี่ค่ะ
อยู่ในนี้เหรอไม่
เห็นภาพกทม
ก็ ปิดสนิทเลย
กองทัพเรือช่วยกัน
จึ๊บจึ๊บ
ประเด็นน่าสนใจอยู่ตรงที่ว่าผู้ว่าชัชชาติบอกว่า
อ่ะสาม ปึ๊บโอเค
ที่มีเรื่องการร่วมมือกันระหว่างกองทัพกับกทมเนี่ย
เรียบร้อย ปักได้ไหมปักไปได้
มันเริ่มตั้งแต่ก่อนที่พลเอกประวิตรรักษาการนายกยกหูนะ
ปักได้ไหม อู้ ปึ๊บ
แต่พลเอกประยุทธ์นะคะท่าน
ปึ๊บ
ปีที่แล้ว
ปึ๊บ
ตลอดแล้วพอท่านพลเอกประวิตรมาท่านก็เลย
ก็เอาอันนี้มา
ยกหูมาหาเนี่ยค่ะที่ว่าการร่วมมือกันจะทำให้ประชาชนอุ่นใจ
ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ
ซึ่งจุดตอนหล่อของกทมคุณชัชชาติบอกว่าตอนนี้ดำเนินการไปแล้วร้อยละเก้าสิบเจ็ดนะคะ
ปึ๊บ
อีกประเด็นที่คนตั้งคำถามก็คือเรื่องของคุณศรีสุวรรณจรรยา
ปึ๊บ เออ
โพสต์เฟซบุ๊ก
ปึ๊บเออ
ชาติ
ปึ๊บปึ๊บ
นะไปเดินแบบเหรอ
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ค่าตัวเนี่ยคนอื่นที่
ปึ๊บ ปึ๊บ
หรือเปล่าว่างมากเหรออะไรแบบนี้นะคะ
ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ
คุณชัชชาติบอกว่าต้องขอบคุณคุณศรีสุวรรณเพราะถ้าไม่โพสต์คนอาจไม่รู้นะว่าวันนั้นน่ะกิจกรรมเพื่อคนพิการเป็นงานการกุศล
ปึ๊บ
แล้วก็บอกด้วยว่าคุณศรีสุวรรณ ถ้ารู้ว่าผมไปเดินแบบกับผู้พิการทางสายตาผมไม่โพสต์แบบนี้หรอก
อืมฮึ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ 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 ปักแค่เดียว เออ แค่นั้นแหละเออ เกือบเลย สูงประมาณนี้น่าจะรู้ว่าบ้าน เป็นบ้านใคร ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ โอเค
คือเป็นงานการกุศลแล้วคุณชัชชาติ เดิน นะคะทำเนียบประธานราชการด้วยเป็นวันเสาร์นะคะเอาบอกตรงๆว่างานเนี้ยทัวร์ไปลงคุณศรีสุวรรณเลยล่าสุดเจ้าตัวโพสต์เฟซบุ๊กเกี่ยวกับเรื่อง
จับ
ขอบคุณนะทัวร์ทุกคนที่มาลงศรีสุวรรณ
ตรงไหนนะ ด้านบนเหรอ
ถ้าเอาเวลามาอวดศรีไปด้วยท่านเชื่อว่ารถน้ำกรอกกระสอบทรายป้องกันน้ำท่วมจะมีอยู่ไหม
ดูสิ ดูสิ
เห็นว่าทัวร์ก็ลงอีกเหมือนกันนะคะ
ดูสิ ดูสิ
คุณผู้ชมครับไปที่บุรีรัมย์หน่อยครับ
ไม่เห็นมีเลย
ลูกชายวัยสิบ
อันนี้อะไรเดี๋ยวเราขึ้นไปดูดิ
คุณแม่ หยอกอะไร คุณแม่ตัดสินใจผูกคอตายเลยครับ ตอนที่ลูกชาย
มีถ้ำใต้ล่างนะ อืม
และคนที่เล่าเหตุการณ์คือคุณยายแม่ของแม่ของแม่ เล่าว่าได้ยินเสียงเขาหยอกกัน
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ ปึ๊บ ปึ๊บนั่น นั่นแหละแล้วก็ แบบ หนึ่งด้านล่างอ่ะ
สวัสดีครับได้เวลาเจาะกีฬากับพี่แจ๊คครับเริ่มกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับหลังจากที่เมื่อวันเสาร์ครับหลายๆทีมในกลุ่มบิ๊กซิกเนี่ยมาคว้าชัยชนะได้จนได้ชัยชนะชนะไป
เดี๋ยวก่อนแล้วกัน ไปแยกเตียงก่อน
ชนะได้และก็เป็นการออกสตาร์ทสี่นัดแรกที่ดีที่สุดของพวกเขาในรอบ
ไหนอะเสียง
จากการบุกไปพิชิตนอตฟอเรสต์สองประตู
มีแต่เสียง อ๋อนี่ไง
เกมที่ซิตี้กราวด์รังของฟอเรสต์อันโตนิโอคอนเต้ตัวใหญ่ของทีมนอตฮอตสเปอร์ได้ฝากเข้ามือที่ว่าได้ดีและออกสตาร์ทด้วยการ
ตอนหลังบ้านเลยนะ โตสักทีสิ มันจะพังไหมเนี่ย นี่แหละ ระเบิดเออนั่นแหละ
เพราะว่าพรีเมียร์ลีกจำเป็นจะต้องการ
นี่ไง
คะแนนเต็มในทีม
มันจะพัง นี่ไง
ซิตี้กราวด์ครับ
พังดิเออนั่นแหละ
แรกครับจาก
ไม่พังอีก
จากแอนนาทีห้าสิบหกครับส
เออ
แต่แฮร์รี่เคนยิง
creeper เยอะจริงๆเออนี่
ซึ่งเป็นการได้จุดโทษได้เป็นครั้งที่สองของ ในพรีเมียร์ลีก
อ่ะ เหยียบ
นะครับแต่
อยู่แถวๆที่นอนอีกอย่างนี้นอนไม่หลับ
เก็บได้เลยแล้วก็ช่วยให้
นี่นี่ นี่แหละ ยาระเบิด
คะแนนจากสี่นัดแรกของฤดูกาลขยับขึ้นอยู่อันดับสาม
หยิบเตียง
แมนซิตี้และไบรตันตามหลังจ่าฝูงอาร์เซนอล
เตียงเตียง
ร่วมทีม
เตียงเตียงเตียงจะนอน จะนอนเตียง
เป็นที่ให้
จึ๊บ monster monster อีก monster อีกไม่ save อีก โอ้ยตายรีฝนจะตกตก
สามนัดก็แพ้มารวดแต่ชนะอาร์เจนตินาได้
นี่เนี่ยไม่
ส่วนความเคลื่อนไหว
เอาไม่ได้อีก
ครับ
โอ้ยตายแล้วดาบก็จะพัง
ทีมชาติมาเลเซียจากเรื่อง
ช่างโหดร้าย
ทำคะแนนได้
ไปเร็วอู้
ด้วยค่าตัวรวมแปดจุดห้าล้านปอนด์หรือ
อู้ไปแล้ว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 
ร้อยล้านยูโรส่วนสัญญาห้าปีพร้อมออปชั่นขยาย
หนีแล้วหนีแล้ว หนีแล้วหนีแล้ว
โดยคอนนี่ข่าวบอกว่าจะเดินทางไปช่วยร่างกาย
เออ นั่นแหละ
ภายใน สี่สิบแปด
เรียปลุกให้ตื่นอีกนะ
ทางเดียวกับทางโม
เออนี่แน่
ที่นะครับ
นี่แน่
วันนี้เขา
ฝนยังตกอีกเหรอไม่
สาม
อย่าตายนะ
ปีของ
นี่แหละเออ
พร้อมออปชั่นซื้อขาด
ดาบยังไม่พังอีกด้วย
ที่ห้าล้านปอนด์ครับ ไปอยู่ที่เรื่องของฟุตบอลนะครับแต่ว่าที่ไทย
นี่แหละ
บ้าง
นี่แหละ
มีสี่ทีมที่ชนะรวดทั้งสามนัดในขณะที่เมืองทองยูไนเต็ดนี่ต้องบอกว่าออกสตาร์ทฤดูกาลยังไม่ดีแล้วก็ยังไม่ชนะใครครับโดยเมื่อวานนี้ครับ
ปึ๊บ ได้คอสโบ
ทีมเมืองทองยูไนเต็ด
มันตั้งแต่ที่ไหนเนี่ย
นครราชสีมา
อู้ ง้างลูกกระสุนไว้นะ
เสมอกับ มอร์แกนเรเยอร์ก็ตีเสมอให้กับ
creeper อู้ ปากตรงกลาง
ไปหนึ่งประตู
ปากตรงกลางโตแล้วเย
ยังไม่ชนะครับเพิ่งจะมีเพียงแค่สองคะแนนส่วนนครราชสีมาอยู่อันดับ
้ โตแล้ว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 สุดยอดมาก
ครับ
เป็นไงนี่คือผลงานของพ่อนะเนี่ย
ทางด้านลำพูนวอริเออร์ที่โดนไล่ออกไปหนึ่ง
นี่คือผลงานของพ่อค้านะเนี่ยเย่
เพราะ ครับไปเล่นนอกศีรษะผู้เล่นราชบุรีในจังหวะประท้วงจุดโทษและผู้เล่นพื้นที่
อู้ นี่คืองานของพ่อค้านะเนี่ย
โทษเซฟของกับประตู
ผลงานของพ่อค้าเป็นไงล่ะ
สุดท้ายเจ้าถิ่นราชบุรีที่มีผู้เล่นมากกว่าก็มาได้ประตูขึ้นนำได้จากประตูชัยจากจักรพันธ์ยอดพงศ์ชนะลำพูนวอริเออร์ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์โดยทันทีครับส่วนเชียงรายยูไนเต็ดก็เปิดบ้านเอาชนะหนองบัวพิชญนะครับสองประตูต่อศูนย์จากจุดโทษของวิกเตอร์กาโชและพุทธิศร
มีแค่ต้นเดียว
ส่งผลให้หนองบัวซึ่งฤดูกาลที่แล้วผลงานดีครับจบอันดับหกมาฤดูกาลนี้ออกสตาร์ทแพ้สามนัดรวด เวลานี้ครับทางด้านเชียงรายครับอยู่อันดับสาม
ไม่ดูหรอเลือกตัวเองนะ เอ้ย กินหน่อย โอเคครับตรงนี้ก็
ห้าการท่าเรือแข่งสองนัดมีสี่คะแนนครับ
ฮึบโอ้ยเจ็บ
ก็ไปต่อกันที่วอลเลย์บอลหญิง เอ วี ซี ครับที่ประเทศฟิลิปปินส์วันนี้เป็นการชิงอันดับสามและ
โอเค
ทีมสาวไทยก็ทำได้สำเร็จครับโค้ชด่วนดนัยเสนาช้างเมธากุลยังคงยึดผู้เล่นหลักนำโดยชัชวาลโมกศรีพิมพิชยา
มา ไหนดูสิ สิบห้านาทีโอเค
ก๊กรัมและพรพรรณเกิดปราดนัดนี้ทีมสาวไทยใส่เสื้อขาวเป็นทำความได้ดีครับ
โอเค มาขุดกันดีกว่า อันนี้ก็
เซตที่สองเวียดนามเล่นได้ดีขึ้นนะครับไทยก็มาเร่งเครื่องแล้วก็
เก็บ
ก่อนที่จะจบด้วยการไปยี่สิบห้าต่อสิบหกทีมของ เวียดนามสามเซตรวดชนะอันดับสี่และโอกาสนี้ได้เป็นครั้งที่สี่ส่วน
กี่บล็อกนะลงไปกี่บล็อกอะ
รอบคัดเลือกภาคนครหลวงที่เทศบาลนครนนทบุรีทีมชายได้คู่ชิงแล้วครับโรงเรียนเยี่ยมเกียรติสุวรรณเจ้าช้างเอาชนะโรงเรียนบางพลีราชบำรุงสามเซตรวด
ต้องไปนับแล้ว เดี๋ยวเปิด ทำประตูก่อนดิ รีบไปไหน ประตูยังไม่ทำเลย
ยี่สิบห้า สิบสี่ ยี่สิบห้า สิบห้า และ ยี่สิบห้า สิบสาม
ดู
ผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศกับโรงเรียนนครนนท์วิทยาคมปิดท้ายที่
มันคือสายล่อฟ้าจาก หนึ่งจุดสิบเจ็ดนั่นเอง
แชมป์โลกสนุกเกอร์เยาวชนหญิงรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีที่ประเทศแคมโบเดีย
จุดสิบเจ็ดหรือหนึ่งจุดสิบหกอะ
ในวัยของเธอตอนนี้คือสิบสี่ปีเท่านั้นนะฮะเดินทางกลับมาถึงประเทศไทยเราแล้วครับโดยมีคุณสุนทรจารุพลนายกสมาคมกีฬาบิลเลียดแห่งประเทศไทยเดินทางไปต้อนรับและแสดงความยินดีนอกจากน้องมายสามคนแล้วยังมีนักสนุกเกอร์ไทยที่คว้าอันดับสามได้อีกสองคนคือพลอยขอนแก่นและนัทสระบุรีแล้วก็ทำให้น้องมายและพลอยได้ติดทีมชาติชุดใหญ่ไปแข่งขันสนุกเกอร์หกแห่งชิงแชมป์โลกในรอบปี
แล้วซอมบี้มาจากไหนเนี่ย เสียง ทำเนี่ย ไม่มั้ง เดี๋ยวเราจะ จึบจึบ จึบ
ตุลาคมที่ประเทศมาเลเซียด้วยครับ
จึบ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 
ทั้งหมดนี้คือเจาะกีฬากับพิยาครับผมกับคุณไก่คุณปุ๋ยผมลาเลยสวัสดีครับ
จึบจึบจึบ
คุณผู้ชมครับมีความคืบหน้าเข้ามาที่จังหวัดสงขลาเหตุการณ์ที่เรานำเสนอไปช่วงเบรกสองนะครับว่ามีชายอายุสามสิบสาม
จึบจึบ จึบจึบ จึบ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 
อ้างว่าถูกนายจ้างโหดล่ามเอาไว้แล้วก็ทำร้ายจนช้ำไปทั้งตัวหนีออกมาได้ยัง
จึบจึบจึบ จึบ
ไม่ใช่นายจ้างฮะ
ปึ๊บ
เป็นคนเลี้ยงวัวด้วยกัน
นั่นแหละงั้นแหละ
ทำร้ายกันเพราะเข้าใจว่าชายอายุ
เดี๋ยว
สามสิบสาม คนนี้ขโมยทองนายจ้าง
ค่ะ
ยังไม่รู้ว่านายจ้างโหดหรือเปล่าที่บอกว่าเป็นน้องชายนักการเมืองท้องถิ่น แต่สรุปทำร้ายกันเองในกลุ่มคนเลี้ยงวัว
ฮะ
ค่ะ
อือฮึ
แล้วเราจะลากันไปด้วยความสำเร็จของน้องลิซ่า
อ๋อตกใจหมดนึกว่ามันไม่โหลด
น้องลิซ่าที่แฟนๆภาคภูมิใจมากๆวันที่น้องรับรางวัล Best Performance
โอเคครับก็อ้าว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 เชือกหลุดละ
เดี่ยวเพลงแรกของน้องลอลิซ่านะคะ ซึ่งน้องเนี่ยขึ้นรับรางวัลและพูดขอบคุณสามภาษาเกาหลีอังกฤษและภาษาไทยคือคำว่าขอบคุณค่ะ
เชือกหลุดละ
เอาไปฟังเสียงน้องลารายการเลยนะคะสวัสดีค่ะ
เชือกหลุด จริงด้วยเชือกเชือกหลุด
First of all, um, I want to thank you to um, M T V for this um, wonderful honor. Um,
แล้วก็
uh, all of my um, collaborators uh, in my solo project, especially
ประตู เรามีไม้ไหมไม่มีนะครับ ใช้ไปหมดเลย เดี๋ยวขอเก็บของก่อน
โทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสาม
จึบ
ร่วมกับ
ปึ๊บ
สามร้อยหกสิบ
ปึ๊บ
องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวเสนอ
จึบจึบ ของที่ไม่จำเป็น
จุดประกายความคิดเติมพลังชีวิตสร้างแรงบันดาลใจ
จึบ จึบ
กับปอดรมีรินธิดานาคำบอดจรัสใน
จึบ
มีรินอินสไปร์
จึบ จึบ
สวัสดีค่ะ
จึบ จึบ
passion หรือความหลงใหลเป็นอีกหนึ่งพลังสำหรับคนทำงานนะคะแต่ก็อาจจะกลายเป็นกับดักความสำเร็จได้
จึบ จึบ โอเคไปละ ไปตัดไม้
วันนี้มีรินอินสไปร์มีเทคนิคกำจัดกับดักความสำเร็จนี้มาฝากกันค่ะ
โอ้
เริ่มสร้างแรงบันดาลใจโดย
จึบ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 
ทำงานแล้วลงมือทำงานในสิ่งที่รักหากไม่ประสบความสำเร็จ บางคนก็มักจะพลาดโอกาสดีๆไปเพราะความรู้สึก
เออเร็ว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 
กับ passion ทำให้สิ่งดีอยู่ในกรอบที่แคบจำกัดเกินไป
ชิบ เจ็ โอเค
เอ๊ะ
ลงไปลงไปลงไป ลงไปให้สุดลงไปให้สุดลงไปให้สุด
เลือกวิธีไหนล่ะคะ
เร็วเร็วสิ
อดทนและใช้
นั่นแหละ
หยุดความคิดที่ว่า passion ต้องมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ใหม่ๆ
ทอนเอ็กซ์
วิธีการลงมือทำก่อน
ปึ๊บ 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 ปึ๊บ
อย่างมีความสุขและอดทนแม้ว่าอาจจะต้องเจอปัญหาหรือใช้เวลานาน
โอเค ไปละ
อย่างเด็ดขาด การนำไม้ทั้งสองชิ้นมาถือ ของ คุณ ไม่รู้สึกอะไรเลยประกายไฟก็คงไม่เกิดขึ้น
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ย้ำอีกครั้งเราไม่มีทางรู้ว่าอะไรคือ
ปึ๊บปึ๊บ
passion ที่แท้จริงจนกว่าจะได้ลงมือทำอย่างเต็มที่
เจ้านะ
ที่ใช่ที่สุด
โอเคเดี๋ยวเราทำประตูแล้วก็เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
กันใหม่ใน Meeting Inspire สวัสดีค่ะ
ปึ๊บ ได้ประตูแล้ว
ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว
ทำเพจเจอร์เพจ เจอเพจอีกอันหนึ่ง ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ก็ตรงนี้ก็ทำ ปุ่ม อีก สองอันปึ๊บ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  เก็บ ได้บาทแล้วเย้ ทำตกแต่งก่อน อู้นี่มัน นี่มัน หนูนี่นะ รัช เช หนูที่แม่เป็นพ่อครัวนะครับ ขังมันก่อนไว้ดีกว่า โอเคครับ โอเคครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดี